เช้าวันหนึ่งที่สดใส ในหมู่บ้านเล็กๆ มีแมวสองตัวชื่อมินนี่และบราวนี่ พวกเขาเป็นเพื่อนรักที่เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกัน วันหนึ่ง เมื่อถึงเวลาข้าวเที่ยง ทั้งคู่ก็ออกจากห้องเรียนไปหาที่นั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ มินนี่เปิดกล่องข้าวที่แม่ทำให้ มีข้าวสวยและปลาทอดกลิ่นหอมๆ ส่วนบราวนี่ก็เปิดกล่องข้าวของตัวเอง พบกับข้าวผัดและไข่ดาว บราวนี่ มาลองชิมปลาทอดของฉันสิ มินนี่พูดด้วยความตื่นเต้น และเธอก็ลองข้าวผัดของฉันดูนะ บราวนี่ตอบด้วยรอยยิ้ม ทั้งสองแบ่งปันอาหารกันอย่างมีความสุข พวกเขานั่งกินข้าวและหัวเราะคุยกันอย่างสนุกสนาน เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ในที่สุด ข้าวเที่ยงก็ดูเหมือนจะหมดไป เพื่อนของฉันคือของขวัญที่ดีที่สุด จริงๆนะ การแบ่งปันทำให้ข้าวเที่ยงอร่อยยิ่งขึ้น และจากนั้นพวกเขาก็กลับเข้าห้องเรียนด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความสุขและความรักของมิตรภาพที่ไม่มีวันจางหายไป